สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก วันนี้จะมาคุยเรื่องการการย้ำกระเช้านะครับ มีเพื่อนสมาชิกถามเข้ามา แต่ว่าวิธีการย้ำกระเช้าเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ก็พิมพ์หัวข้อเลยครับในช่องเดี๋ยวก็ขึ้นมา แต่คราวนี้ กระเช้า กระเช้าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยครับที่จะย้ำนั่นหมายถึงว่ากระเช้ามันไม่แข็งแบบนี้ครับ ไม่แข็งแน่นแบบนี้คือมันโยกอะครับ เราจะย้ำให้มันแข็งแรงแบบนี้ก็คือ อธิบายก่อนนะครับ การย้ำกระเช้าเนี่ย ตะเกียงเนี่ย สร้างผลิตมาเพื่อย้ำครั้งเดียวนะครับ ย้ำอีกไม่ได้แล้ว ถ้าจะย้ำกระเช้าต้องดูให้แน่ก่อน ต้องตรวจก่อน แล้วก็ทำการตอกย้ำกระเช้าครับ คราวนี้การตอกย้ำกระเช้าเนี่ยมาดู เนี่ยนะครับ การตอกย้ำกระเช้า เราก็จะหาอะไรรองข้างล่างเนี่ยนะครับรองรูครับที่ปากที่มันเป็นหัวย้ำอย่างเงี้ยครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเหล็กนำศูนย์วางข้างบนแล้วก็ตอกปั้งเข้าไป เพื่อให้หัวที่บานเนี่ยมันบานกดเข้าไปครับ อันนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวที่หูกระเช้านี่ก็เหมือนกัน พอย้ำข้างบนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กลับด้าน แล้วก็ลองตรงหัวเนี่ยครับ แล้วก็เอาเหล็กนำศูนย์นะครับ วางแล้วก็ตอกปั้ง ตอกตัวที่สอง ตอกตัวที่สาม ตอกตัวที่สี่ กระเช้ามันก็จะแน่นครับ การย้ำย้ำกระเช้าเนี่ย ถ้ามันโยกอีกนะครับ ใช้ไปอีกปีกว่าสองปี มันโยกอีก คราวนี้มันย้ำอีกไม่ได้แล้วนะครับ เพราะถ้าย้ำเนี่ย เสามันจะย่นครับ มันจะเสียของ วิธีการต่อไปก็คือการใช้สว่านนะครับ เปิดรูนี่ เปิดรู แล้วก็ใช้เกลียวน็อต เบอร์เสาเนี่ยครับ ขันเข้า เกลียวปล่อยอะครับ ขันเข้า ทั้งสี่ตัวเลยครับ แล้วก็ข้างล่างก็ใช้เกลียวปล่อยขันเข้าทั้งสี่ตัวเลยครับ กระเช้าก็จะแน่น นั่นคือสิ้นสุดแล้วนะครับ สองครั้งแล้วนะครับ ขันน็อตเกลียวปล่อย ครั้งต่อไปเนี่ย ถ้ามันโยกอีกที่เป็นน็อตนี่ก็คือต้องถอดน็อตออกแล้วเปลี่ยนเสาหมดเลยครับ สี่อัน เนี่ยครับ นี่ นี่ก็คือการ การย้ำกระเช้าของตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่นไฟหรือธรรมดาเหมือนกันครับ ใช้วิธีการนี้เหมือนกันหมด เนี่ยครับ บางทีคนติดต่อ หรือคุยถามเรื่องการย้ำกระเช้าเนี่ยครับ ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่ามันไม่ใช่ว่ากระเช้าทุกอันมันย้ำได้อย่างเงี้ย บางทีมันก็ผ่านการซ่อมมาแล้วครับ ด้วยอายุตะเกียง แล้วเสร็จปุ๊บบอกว่าโอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ มันย้ำมาเสร็จแล้วมันใส่น็อตเกลียวปล่อยแล้วมันต้อง เปลี่ยนเสาเลย แต่การเปลี่ยนเสาสี่ต้นเนี่ย ซื้อกระเช้าขายในห้องดีกว่าครับ ถ้ามันแต่บางคนก็คือตะเกียงมันเป็นสตอรี่นะครับ ของที่บ้านเขาต้องการรักษาไว้แต่สี่เสาเนี่ยเสาต้นละร้อยกว่าบาทเนี่ยน็อตด้วยอย่างเงี้ย ก็ซื้อกระเช้ามันก็ราคาประมาณห้าร้อยถ้าเป็นกระเช้าใหญ่นะครับ คือราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับ ในวันนี้นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย นี่ก็มาทำคลิปไว้บางทีคนไม่เข้าใจอะครับ แต่ว่าวิธีการตอกย้ำกระเช้านี่ก็ทำคลิปไว้แล้วครับ วิธีการใส่น็อตเกลียวปล่อยกับเสาก็ใช้สว่านแทงลงไปก็ใช้น็อตเกลียวปล่อยเบอร์เบอร์เท่าเสาอะครับ แล้วก็ขันเข้า แค่นั้นเองครับ ถ้าจะเปลี่ยนอีกทีเปลี่ยนเสาอันนั้นไม่ยากเลยครับ เพราะว่าเสาที่เปลี่ยนกับน็อตเนี่ยมันเกลียวเดียวกันอยู่แล้ว เวลาใส่เปลี่ยนใส่ใหม่มันแน่นปึ๊กเลยครับ แต่ก็หาซื้อกันนิดนึง เนี่ยครับ นี่ก็มาทำคลิปอธิบายให้ฟัง เพราะว่าเพื่อนสมาชิกเข้ามาถามครับ แล้วก็อธิบายให้ฟังเขาก็เลยบอกว่า เออผมยังไม่ได้ทำคลิปเรื่องการย้ำเสาของกระเช้า ผมบอกผมทำแล้ว เขาบอกว่าไม่ใช่ ที่ทำคือวิธีทำ แต่การย้ำเสาของกระเช้าเนี่ย มันย้ำได้กี่ครั้ง มันเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนเสาเนี่ยยังไม่ได้ทำ ผมก็เลย อ๋อ ครับครับครับ เดี๋ยวผมทำให้ วันนี้ว่างก็เลยมานั่งทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับวิธีการย้ำกระเช้าของตะเกียงเจ้าพายุ เนี่ยครับ อันนี้ก็ ก็ทำให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เริ่มมาสนใจตะเกียงเจ้าพายุใหม่ หรือยังไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องตะเกียงเลยก็เข้ามาดูเข้ามาฟังนะครับ หากเรื่องราวพวกนี้เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็นำไปใช้อะครับ ถ้ามันนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ผ่านๆไปครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆ มันไม่ได้แบกหรอกครับ อดทนนั่งฟังแป๊บเดียว เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องมาเกี่ยวพันกับตะเกียงเจ้าพายุขนาดไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ อย่างน้อยก็ยังเล่าสู่สู่กันฟังได้ในวงเพื่อนฝูงหรือลูกหลานเนี่ยครับ มันก็เป็นความรู้ที่ที่ณปัจจุบันเนี่ยคนไม่สนใจแล้วครับ เกี่ยวกับเรื่องตะเกียงเจ้าพายุนะครับ เพราะว่าเรามีโรงงานผลิตไฟฟ้ามูลค่า สี่พัน ล้านนะครับ ทำไมจะต้องมานั่งจุดตะเกียงให้เสียเวลา แต่ถ้าสำหรับคนชอบตะเกียงแล้วก็จะไม่ต้องอธิบายมากนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่อดทนฟังผมพูดจนจบครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ